สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รถบรรทุกดีๆนะครับ แหล่งรวมรถบรรทุกมือสองและเครื่องจักรกลหนักนะครับ วันนี้มีรถมารีวิวสองคันนะครับ แบ็คโฮตักดินนะครับ เป็น Caterpillar นะครับ สามสองศูนย์ ดี และ สามสองศูนย์ ซี นะครับ มีเอกสารเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ รถยังทำงานหน้างานอยู่นะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ เครื่องดีปั๊มดีนะครับ เอวดีนะครับ เครื่องแน่นมากนะครับ สนใจยังไงนะครับ ทักถามได้ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านท้ายคลิปนะครับ ส่วนคลิปการทำงานอยู่ด้านท้ายคลิปเช่นเดียวกันนะครับ สนใจยังไงทักถามได้นะครับ จะยกจะแยกได้หมดนะครับ อย่าลืมนะครับ โทรสอบถามกันเลยนะครับ และสำหรับลูกค้าที่สนใจรถบรรทุกแบบอื่นๆนะครับ เรามีทุกแบบนะครับ
ทำไม่ได้ล็อก